สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวนะคะ เราก็ต้องอ่านโจทย์ วิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไรมา และว่าใช้วิธีบวกหรือวิธีวิธีลบในการหาคำตอบนะคะ ก็เหมือนเดิม ถ้าเรียนลบไม่ได้ก็ต้องกระจายจากหลัก หน่วยที่เป็นเมตรมานะคะ ก็คือกระจายมาหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ถ้าบวกจากเซนติเมตรเกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรนักเรียนก็ทอนกระจายไปเป็นเมตรนะคะ วันนี้ให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีชมพูหน้าที่หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหกค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้นะเรามาเรียนเล่มสีม่วงนะหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ม้านั่งตัวหนึ่งยาวหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรม้านั่งอีกตัวหนึ่งยาวหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนำมาวางต่อกันจะยาวเท่าไรอ่าทีนี้ดูโจทย์ถามนะคะนำมาวางต่อกันจะยาวเท่าไรโจทย์บอกอะไรเรามาก็บอกว่าม้านั่งตัวหนึ่งยาวหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรม้านั่งอีกตัวหนึ่งยาวหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรอ่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไรเราก็ต้องนำความยาวของเจ้าของม้านั่งทั้งสองตัวมารวมกันก็ทำวิธีบวกนะคะ อ่าดูวิธีทำนะคะม้านั่งตัวหนึ่งยาวหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรม้านั่งอีกตัวหนึ่งยาวหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนำมาวางต่อกันจะยาวเราก็มาบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ สามบวกกับเจ็ดก็ได้สิบ หนึ่งบวกกับหนึ่งก็ได้สองนะคะตรงนี้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเซนติเมตรก็คือหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสามเมตรตรงเซนติเมตรก็ไม่มีเพราะฉะนั้นม้านั่ง มาวางต่อกันจะยาวสามเมตรค่ะ อ่าเรียนดูโจทย์นะคะเชือกสีแดงยาวสามเมตรห้าเซนติเมตรเชือกสีเขียวยาวสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเชือกสีเขียวสั้นกว่าเชือกสีแดงเท่าไหร่อ่านี่โจทย์ถามโจทย์ก็ถามว่าเชือกสีเขียวสั้นกว่าเชือกสีแดงเท่าไหร่นี่โจทย์บอกเชือกสีแดงยาวสามเมตรห้าเซนติเมตรเชือกสีเขียวยาวสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรอ่าเราก็หาคำตอบได้ไงก็เราก็นำความยาวมาลบกันนะคะ อ่าทีนี้ดูวิธีทำเชือกสีแดงยาวสามเมตรห้าเซนติเมตรเชือกสีเขียวยาวสองเมตร เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรห้าลบเจ็ดสิบห้าไม่ได้เราก็กระจายมาหนึ่งเมตรก็คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรบวกกับของเก่าห้าก็เป็นหนึ่งร้อยห้านะคะงั้นห้าลบห้าก็เหลือศูนย์ สิบลบเจ็ดก็เหลือสามตัวนี้เหลือสอง สองลบสองก็เหลือศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นเชือกสีเขียวสั้นกว่าเชือกสีแดง สามสิบ เซนติเมตร ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ คำสั่งว่าแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดงทำดอกไม้ประดิษฐ์ สิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร ใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ ยี่สิบสาม เมตร สิบเก้า เซนติเมตร ใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ามาดูโจทย์ถาม ใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์บอกใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดงทำดอกไม้ประดิษฐ์ สิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร ใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ ยี่สิบสาม เมตร สิบเก้า เซนติเมตร เราก็มารวมกันนักเรียนก็ต้องเขียนนะคะ ใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดงทำดอกไม้อ่ะแบบย่อๆก็ได้ค่ะ สิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร ใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ ยี่สิบสาม เมตร สิบเก้า เซนติเมตร เราก็มาบวกกัน แปดบวกกับเก้าได้สิบเจ็ด ก็ใส่เจ็ดทดหนึ่ง สองบวกกับหนึ่งเป็นสาม กับที่ทดไว้หนึ่งเป็นสี่ ต่อไปเก้าบวกกับสามได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกกับสองเป็นสาม กับที่ทดไว้หนึ่งเป็นสี่ เพราะฉะนั้นใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมด สี่สิบสอง เมตร สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร นักเรียนดูนะคะ ระยะทางนะคะ จากบ้านต้นข้าวไปบ้านต้นน้ำ สิบเก้า เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร จากต้นน้ำมาต้นตาล ยี่สิบเจ็ด เมตร สิบห้า เซนติเมตร จากต้นข้าวมาต้นตาล สามสิบสอง เมตร ห้าสิบสี่ เซนติเมตร นี้ข้อที่สองนะคะ เขาบอกจากรูประยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาล สั้นกว่าระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาลเท่าไหร่อ่ะเราก็ต้องเอาระยะทางจากต้นข้าว ต้นข้าวไปถึงต้นตาลเป็นตัวตั้งนะคะ สามสิบสอง เมตร ห้าสิบสี่ เซนติเมตร แล้วก็ระยะทางจากต้นน้ำมาต้นตาลก็คือ ยี่สิบเจ็ด เมตร สิบห้า เซนติเมตร มาเป็นตัวลบ อ่า นักเรียนดู สี่ลบห้า ไม่ได้กระจายมาเป็น สิบสี่ นักเรียนก็ลบเอง ตัวนี้ก็เหลือ สี่ สี่ลบหนึ่งได้อะไร นักเรียนก็ใส่ตรงนี้นะคะ ต่อไป สองลบเจ็ด ไม่ได้ก็กระจายมาเป็น สิบสอง สิบสองลบเจ็ด ได้อะไร นักเรียนก็ใส่ตรงนี้นะคะ สองลบสองได้อะไรก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตอบนะคะ ว่าระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาลสั้นกว่าระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาล นักเรียนหาเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เขาก็บอกจากรูปอีกระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำรวมกับระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาลเป็นเท่าไหร่ อ่า ระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำก็คือ สิบเก้า เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร ต่อไประยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาลก็คือ ยี่สิบเจ็ด เมตร สิบห้า เซนติเมตร อ่า นักเรียนก็ต้องมาบวกกัน ห้า บวกกับห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แปด บวกกับหนึ่งเป็นเก้า กับที่ทดไว้หนึ่งก็เป็นสิบ เก้า บวกกับเจ็ดได้สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง หนึ่ง บวกกับสองเป็นสาม กับที่ทดไว้หนึ่งเป็นสี่ อ่า นักเรียนดูตรงนี้หนึ่งร้อยเซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเพิ่มที่เมตรและเซนติเมตรก็จะไม่มี เพราะระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำรวมกับระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาลเป็น สี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ อ่า วันนี้ให้ทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก สวัสดีค่ะ